สวัสดีครับท่านผู้ชมของบน Goofy Kid Friend นะครับวันนี้เรามาเล่นเกม One Punch Man นะครับแล้วนี่ก็คือสวัสดีเพื่อน newbie ของเราเองครับเพื่อนเรานะครับโคดีคนเนี้ยเขาเป็น newbie ผมก็เลยรักษาเขาในการปกป้องเขาตลอดเวลานี่ครับสวัสดีสวัสดีสวัสดี วันนี้ผมมาเล่นเกมวันพีนะครับเดี๋ยวผมไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรแต่ผมรักเขามากๆผมจะคิดว่านี่คือเพื่อนที่ดีที่สุดรักแท้ รักแท้เลยรักแท้ มาวันนี้เราจะไปตะลุยฆ่าเกย์ดีกว่านะครับผมเล่นเกมนี้ไม่เก่งเลยจริงๆเพิ่งเล่นมาประมาณไม่กี่นาทีเอง ว้า อันนี้มันคุ้มๆนี่เรียบร้อย เต้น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  โอ้ยไม่นะผมทำเสียงดังเกินไปแม่ผมเรียกแล้วอ่ะ เต้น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  ไม่น่าเลยเต้นแน่แน่ เต้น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 แน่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  แน่แน่ เต้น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 ทุกคนนะไม่มีใครสังเกตหรอกนะอันนี้มันพิเศษ อ้าว ไม่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยเรื่องน้อยแล้วอะ ไม่ได้ไม่โจมตีมันนะ อุ้ยแล้วนะ โอ้รู้ท่านี้เลย เล่นหลังมา ปล่อยมาตัวรัวโอ้ยนอ เห็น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  เล่นเกมนี้ไม่เก่ง เชื่อผมเลย ผมไม่ได้กี่คิวเอ้ยอย่าไปสังเกตนะมันเป็นแค่ของพับเฉยๆนะ ไอ้มันโกรธแล้วหนีโกรธแล้วมันเครียดแล้วบอกว่ามันไม่เล่นเกมกับฉันเลยอ่ะ ไม่น่าจะทำร้ายผมนั่นไงท่าอีกแล้ว ให้ดูง่ายมากเลยคือมันจะกดแล้วไอ้นี่ก็กดด้วยใช่ไหมเนี่ยมันกดทั้งคู่เลยดีกว่า เห็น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 ถ้าเสียงดังก็ขออภัยด้วยครับพอดีบ้านพอดีแม่ผมกำลังจัดบ้านหรือเปล่าก็ไม่รู้ เฮ้ยมันนะเพื่อน จะตายใจต้องโดนรักเราต้องโดนเราป้องกันนะ เราต้องทำสิ่งนี้ให้นายพอใจ เห็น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 เออใช่ทุกคนผมไปเปลี่ยนตัวละครมาผมแต่งตัวซายุตาโอ้โหเสื้ออย่างเท่เอ๊ะเพื่อนในเลือดหิวแล้วงั้นเราไปสู้กันก่อนดีกว่า มา ใครต่อยใครจะมาดูนะครับว่ามันจะมี ผมจะดูระหว่างสองคนนี้นะหวังว่าจะไม่โดนโอเคไม่โดนว้ายตัวอะไรเนี่ย โอ้มันต่อย เอ๊ เอ้าบอกเฉย โอ้เดี๋ยวเพื่อน เห็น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  โอเคไม่เราตีผมนะไม่เป็นไรเราตี เฮ้ยมันอยู่ใกล้เราเกิดอ้าวเห็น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  โอ้โบคบอเฮ้อ เฮ้อ เออนี่แน่ไปดองคาซะ ผมรู้สึกผิดกับการที่ฆ่าของตัวเองเลยผมไม่ได้ตั้งใจ ผมจะไปจัดการตรงนั้นต่อโอเคไหมแล้วไม่นะ ให้เพื่อนจัดการใครทำร้ายเพื่อนผม โอ้โอ้ขอโทษขอโทษโอ้โหตีหมู่โหตีหมู่เฉย ไม่ได้เดี๋ยวค่อยมาช่วยพรุ่งนี้ตีแล้วกันเราไปเอ้ยไม่เอาดีกว่ามาตีพรุ่งนี้กัน เฮ้ยไม่แล้วมาจัดการเพื่อนเราทุกคน มันจัดการมันคืน ดูกันว่าเรื่อง เรื่องไหนโอ้จะไม่เล่นมันนะ โดนอยู่ดีก็โดน โอ้ โอเค มันเก่งเหมือนกัน มันไม่ธรรมดาเนี่ย skill มันอะ โอเคมันหลุดไปแล้วโอเคไปก่อน โอ้ยโอ้ combo มันเฮ้ย เฮ้เฮ้เฮ้ นี่แน่ เฮ้ยฉันโอ้โหตัวโคตรโหดมันไม่ธรรมดาเนี่ย ฝีมือไม่ธรรมดาธรรมดา มาแดกอะไรว่าอะไรวะแก อุ้ย มานี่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  โอ้โห ไม่ธรรมดา นี่แน่ สวัสดีสวัสดีสวัสดี ขอโทษนะที่จัดการนายไปตอนนั้นเฮ้ยทุกคนผมจัดการได้แล้วโอ้โหแต่เลือดเหลืองเลยเนี่ยมันเป็นอะไรที่เรื่องคุณว่าเออเลือดเหลืองก็เยอะเหมือนกันนะพี่มันไม่ได้ลอยๆนะเออไม่ใช่มันต้องเรียกน้องเลยว่ะเออนั่นแหละอย่าไปแคร์เลยนะท่านผู้ชมมันเป็นแค่เรื่องธรรมชาติ เฮ้ยเฮ้ยผมได้สัมผัสโอเคผมควรจะอยู่หลังมันไม่ควรอยู่ข้างหน้า เจอกันมาแล้วเราคิดว่ามันน่าจะโหดพอสมควรตอนนี้ เราต่อยก็ไม่เอือด้วย เออนี่นะโดนหมัดไปเต็มๆโอ้ไม่นะมันใช้ทางนั้นเลยอะ ผมจะไม่ยุ่งกับมันไม่ยุ่งกับมันเลย ไม่คิดจะยุ่งเลย ยุ่งกับมันอย่าไปยุ่งกับมันมันอันตราย มันอันตรายนั่นไงเรียบร้อยนั่นแหละคือสาเหตุที่ห้ามไปยุ่งกับมันตอนที่มันชักมือแล้ว เดี๋ยวเราก็แปลงร่างเลย ว่าจามูจามูจามา จามูจามาจามูจาดัง เฮ้ย Thailand Thailand is real เฮ้ยไม่นะอย่าไปจัดการเพื่อนเรา โอ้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  no โดนใช้พลังผมจะไม่สู้กับตัวนี้มันโหดไป ยืดนู่นหนี เฮ้ยหนี หนี เฮ้ย หนี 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 แล้วจะตายแล้วผมไม่สู้กับตัวนี้ไม่ได้มันโหดไปอ่ะ ผมสู้ตัวนี้ไม่ได้จริงๆนะผู้ชมผมกำลังสู้แล้วมันโคตรโหดเลยอ่ะ แต่จะร้องไห้แล้วอ่ะ มันเป็นอะไรที่พลังเนี่ยมันขี้โกงอ่ะมันต้องใช้300 Robux แต่ผมมีแค่11 Robux อ่ะ ต้องเติมกี่ชาติมันจะได้วะ มันหัวยังไม่เจอตัวนี้ โอ้ชีนั่นไงมันอยู่นั่นโอเคเราน่าจะควรห่างๆมันไว้จะดีกว่า ไม่งั้นจะเป็นไอ้ท่านั่นแกโอ้ย โดนด้วยแล้วเพลงโคตรเท่ เฮ้ยนูบนายทำอะไรตรงนี้เหรอจะไปแกล้งนายเหรอจะไปจัดการไม่ได้ไปจัดการที่หนึ่งคุณ เฮ้ยทุกคนทำอะไรกันอยู่เหรอทำเนี่ย โอ้ยอ้าว เริ่มก่อนผมไม่ได้เกี่ยวนะครับ โอ้ยครับ ผมไม่อนุญาตให้คุณแตะคุณแต่ไอ้อันนั้นแต่ไปเถอะนะเราคิดว่าเราอาจจะไปรอถ้าเราถอยของมัน เออเป็นคนพูดเร็วนะได้โปรดทั้งนั้นถ้าจะปรับสโลว์ก็ดีนะเพราะผมพูดแบบโคตร ช่วงคุณวัวชิคาพูดแบบวิ่งชิลิงว่าชื่อว่าบิงชิลิงเอ็งชื่อช่วงวัวชิบิงชิลิง เอ้ยทำตัวอย่างนี้ต้องโดนอสูร อ๋อไม่โดนฉันเตะนะ ด้วยนะด้วยนะ นี่นะโอ้ย เนาะกดอย่างนี้ปะ อ๋อ กดแบบนี้เอง เมื่อก่อนนะครับ นี่ไงชนต้นไม้ไปเลย เพื่อ อ๋อไอตัวนั้นอีกแล้วมันมีคนใช้พลังวะ เจ้าบักอาจจะ โอ้แต่ตอนนี้โคตรร้อนเลยผมลืมเปิดแอร์นี่แน่ขอเล่นด้วย นี่เนี่ยเซยขึ้นหนักกว่าเดิมอีกตอนแรก นี่แน่ผมจัดการแค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมรังแกคนที่อ่อนแอกว่าไม่ได้ผมไม่ควรเป็นอย่างนั้น โอ้โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่โกง มันไม่จบกับผมอะทุกคนขอเอาแค่นี้พอแล้วกันเดี๋ยวมันตายผมไม่อยากบูลลี่คนที่อ่อนแอ จะดูว่ามันจะวิ่งมา โอ้เชดฮอตสุด โอ้มันเล่นคนที่เลือดน้อยแล้ว เป็นนิสัยที่โคตรห่วยแตก นี่ผมใช้เทคนิคนี้มันไม่ใช่การออนไลน์แต่มันพยายามจะเล่นคนที่เลือดน้อยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ นี่แน่ยังไม่ตายใช่ไหม เออนั่นแหละ อุ้ย จะอย่างนี้ต้องโดนเก คนนั้นต้องโดนเกแกทุกคนมันนี่เด็ดครับมันนี่มา เกสิคุณ เอ๊ะใช่เหรอ ไม่มีวัน นี่แน่ นี่แน่ ตายยังวะโอเคตายละ ผมจะไม่ครอบคนที่ชอบไปร้านผู้อื่นที่เลือดเหลือนิดเดียว ผมเชื่อเลยว่าคนที่อู้มันมาแล้วอู้จะหนักซะด้วยนะจ๊ะ นี่ <laughs> มันเล็งแบบรอเลยรอเลยอะ โอ้เจ็บ นี่แน่ ไม่ไหวแล้ว นั่นแหละ ตายแล้วเถอะ เจ้าเกเร แกจะฆ่าฉันรอบนึงฉันไม่อนุญาต ฉันอนุญาตให้แกตายเท่านั้น มีแค่ที่แกรอดชีวิตเท่านั้นจ้ะ รอดชีวิตเป็นสิ่งที่โคตรเก๋เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อเพื่อนเราเอง โอ้ผมเลยขนาดไหนนะ อย่าเออเป็นเพื่อนเราเราก็ต้องโอ้เปิดเถอะนะเถอะเพราะว่าผมก็เป็นคนใจอ่อน เฮ้ยโอ้ยนึกว่าตัวนั้นเอ้ยตัวนั้นปะวะเฮ้ย ทุกคนคนจะงงว่าผมพูดถึงเรื่องอะไรผมมันจะตอนแรกอะตอนที่ผมเข้ามาเล่นเกมในตอนแรกอะมันจะมีตัวหนึ่งเว้ยทุกคนที่มันจะมาต่อยผมอะแล้วมันก็แล้วพอดีผมต้องออกเกมเพราะได้แม่ไปเรียกไปให้ช่วยงาน มันใช่ตัวนั้นวะ เอออาจจะใช่ซึ่งผมไม่แน่ใจ จริง อาจจะใช่ อุ้ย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  noob noob เรานายเป็น noob เราไม่อยากยุ่งกับ noob อันตราย ไอ้คนที่ชื่อ noob นั่นอันตราย อย่ามายุ่งกับเรา สู้ แล้วหนีนี่เขาจะไม่ทำร้ายเราใช่ไหม ไม่เออไม่อยากทำร้ายเราตัวเท่เกินไปเออ เงิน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 โอเคสู้ไปได้นะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยเกือบตาย noob ไม่ตายไหมเอ้ย noob ไม่ตายเลยดีใจจังเลยนะไม่ตายแต่ว่าน่าจะไม่ใช้หมัดกับเรานะโอเคเราไป อย่าโดน bye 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 แล้ว bye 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 โอเคโอเคนั่นวิ่งจังทำไมอะ เพื่อนวิ่งทำไม โอ้โหอย่างนี้ชัดเจน เฮ้ย พี่ครับพี่ครับขอร้องได้เลยครับผมอยากได้พลังนั้นนะครับพี่ อยากได้พลังนั้นนะไม่ใช่ โอ้ยใครวะเนี่ย โอ้ อ้าวเสือชื่อแล้วกันผมทำเสือของให้ เฮ้ยเพื่อนเรามาช่วยแล้วไม่ต้องห่วง อุ้ยตีผิดคนขอโทษขอโทษ เล่นเลยเล่นเลย เริ่มมันปะเริ่มมา เริ่มมาเริ่มไปสู้เลย ไปสู้แต่แดนมา โอ้โห อย่างนี้เรียกว่าสู้แล้ว อุ้ยหมัดสู้หมัดอ่ะ อู้เจ็บเหมือนกันนะนี่ อุ้ยมันเจ็บเหมือนกันเนี่ยจะตาย ก็ไม่นะมันมีข้างหน้าและในนำเลยเพื่อนเราคิดว่ามันน่าจะมาต่อยนายนายไม่ช้านี่โอ้มันเต้นเราด้วยจัดการเลย เอา ตายเพื่อนเราได้ไง นี่อัปเปอร์คัตไป ตายแล้วเพิร์ดเราไม่อนุญาตให้นายฆ่าเราเอ้ยเฮ้ยนูบช่วยเราว่ะคนดีสีคันทาเราต้อง add friend เขาแหละ นูบไหนไหนนี่ไงนูบเรา add friend นายได้ไหมเราเป็นคนเป็นเพื่อนกันนะนายเป็นเพื่อนที่ดีมากเอ๊ะ เฮ้ยเราเป็นเพื่อนกันแล้วทุกคนผมได้คลิปนี้ผมได้อุ้ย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  sorry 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 เมาส์มันลั่น เอ้ยแดนเขียนยังวะแดนโอ้เขียนผิด เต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 ดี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 เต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  มาดูจ้ะ ดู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 ดีดาดูดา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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยลงสองเลยเลย โอ้นั่นแหละคือสาเหตุที่มันอันตรายจริงๆโดนกลับมั่งนายโดนแล้วตาเรามั่งแหละโอเคนะตา นายโดนแล้วเราต้องโดนมั่ง เฮ้ยจัดการเลยเดี๋ยวเราไป ไปตะลุมบอลข้างหน้าดีกว่า โอ้ทุกคนว่า เกมก็สนุกเนี่ยแต่ว่าผมต้องการ PVP มันไม่สนุก เอ้ยนั่นไงตัวนั้นผมหาตั้งนานตัวนั้นที่มันคล้ายๆตัวที่ผมเคยสู้กับมัน เรื่องครับ ไม่นะ โดนแกทุกคน โดนแกอสูรมันนะอย่ามาติดตูดทางฉันฉันจับตูด ไอ้ตัวไม่ธรรมดาเนี่ยเข้าซอกตูดแล้วก็ทะลุไปเลยอะท่านผู้ชม ไม่น่าเลยอะผมพลาดเกินไปอะทีนี้ผมต้องตั้งเวลากลัวแล้วน่ากลัวจริงๆเลยตัวพวกนี้ไอ้ที่ใช้พลัง ไอ้นั่นไอ้ใช้ได้ทุกคนจะมีใกล้มันใช้พลังเออ วันนี้โดมันจะมีเพลงสุดเท่ไม่ใช่หรอ แต่ไม่ได้ นี่เราก็ เริ่ม โอ้ แค่น่าจะตายแล้วนะ มันไหนน่า ยู โอ้ นั่นแหละดูเลย ที่ภาษาอีที่ห้ามพูดยูเสียหน้าเลย นี่ โอ้ โอ้โห นั่นแหละตีไปดาวอังคารเถอะ มันมาแล้วมันเป็นยังไงบ้างวะมันมีการโอ้ยเพื่อนเลื่อนรถนี่นา ไม่ได้ใช้ เลยเฮ้ยทุกคนเราเจอตัวอะไรก็ไม่รู้อะ โอ้โดนต่อยเลยอะ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นคือใช้พลังยัง โอ้เราคอมโบเต็มๆเลยอะน่าสงสารเขาจริงๆ พลังอะไร โดนพลังอย่างนั้น เอ้ยโอ้พลังเอโอ้ โอ้จะพลังของเรานี่หว่า เลิศแบบ นี่ซะ ข้าเก็บลังมะม่วงซะ โดนเกย์ เกย์ย่อมาจากเกเรดูที่โอ้โอเคไม่เป็นไรมันโดนอัปเปอร์คัต โอ้แล้วมันหายไปไหนแล้วเนี่ยอัปเปอร์คัตมันไม่ได้แรงขนาดนั้นโอ้ อ๋อเหมือนนั่นเอง โอ้ยผมจะใช้พลังเขาแข็งได้ ไอ้ ผมจะใช้พลังไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวเสื้อเข้มเท่ดี ตัวเนี่ยขอสักทีเถอะนะไอ้ผู้หญิงเนี่ยโอ้ยไอ้หน้าเกย์เนี่ย โอเคโอเคไม่ได้พูดเลยนะแต่นายโดนอีกรอบแล้วเหรอเพื่อน แน่นอนว่ากลางดงนี้มันจะต้องไม่มีขาดมันต้องมีคนที่ต้องจะเล่นตูดพวกเรานั่นไงคนนี้มาแล้ว คนนี้ต้อง เต้นแข่งแค่โอ้ เนี่ยคนที่โดนจะเป็นยังไง ก็เลย โอ้ยนี่ก็ไม่ใช้หมัดแล้วแต่มัน ก็มันจะใช้พลังในหมัดนะ ว่าอะไรกัน เรียบร้อยโอ้ โดนเล่นตูด ไปแหลก เกมแหลกเลยเนี่ย อุ้ยอุ้ยเจ็บหนักเนี่ยโอ้โหวิดีโอนี้อาจจะนานนิดนึงเพราะมันเป็นเกมที่ผมชอบพอสมควรเลย ช่วงนี้ผมดองงานไว้เยอะเลยคลิปนี้ผมจะไม่มีการตัดต่อแม้แต่นิดเดียวเลยนะ พวกผมขี้เกียจตัดต่อช่วงนี้มันมีงานเยอะอะ ตัดต่อวิดีโอเสียใจ เออ โอ้ไม่โดนสักเอื้อ โอ้ ตายสุดท้ายงั้นน่ะ ไม่นะเพื่อนทำให้เราตายโอเคเราเข้าตัวแล้วโอ้เยี่ยมเยี่ยมเนี่ยเอ้ยตัวนั้น เนี่ยแหละคือเป้าหมายของผม โอเคตายละ Sorry ที่ต้องมองรอบๆ เจอตัวที่เราอยากมีเรื่องแล้ว ผมเล่นกับนายหน่อยได้ไหม อุ้ยนั่นมัน นี่มา ไม่พลังผมหมด ใช่ โอ้ข้ามตัวขอโทษอ่ะ บุญจะตรี ต้องการเป็นปัญหากับคุณผมต้องการเป็นปัญหากับเป็นตัวเนี่ยมันจะลุมสองก็ไม่ได้นะเฮ้ย เฮ้ยเพื่อนเราโดนลุมสองอ่ะเราโดนลุมสอง ถอย ไม่ตายแต่ก็เรียบร้อย มันลุมเลย โอ้ลุม โอ้ลุม เราตั้งใจจะฆ่านะหน่อยเดี๋ยวเราตั้งใจจะฆ่าตัวนี้ มันใช้พลังงานเพื่อใช้พลังนี้ก็ได้ คิโมจิ ลองค้างเถอะ คิโมจิ มันอยู่ไหนวะเองจะมีจะได้ตอนนั้น มันอยู่ไหนแก้ผ้าแล้วนะ แก้ผ้าแก้ผ้าเกเร เจ้านะไม่มีบทบาทที่จะเป็นฮีโร่สุดขาไซ นั่นแหละที่เจ้าต้องบอกว่าข้าเมื่อเจ้าถูก ร่างของวันพันแมนยังไงล่ะ เรียบร้อยขอบคุณมากที่เล่นแบบอะไรเงี้ย โอเคพี่ว่าวิดีโอนี้เราอาจจะต้องจบกันแล้วนะครับผมขอ say bye bye กับเพื่อนผม bye โอ้ย เอาก็ได้อีกสักตาหนึ่งก็ไม่ว่ากัน โอเคนะครับท่านผู้ชมเทปตอนนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวผมไป PVP ก่อนเดี๋ยวเจอกัน